กิจกรรมศูนย์ฟุตบอล เอา อาร์ ไน นะไม่ใช่ อาร์ ไน เลย ซี อาร์ เซเว่น พูดผิด ขออภัยนะ มาแจกนะครับ นี้สายฟรีก็เล่น เล่นง่ายน่าเล่นนะ โอ วี อาร์ หนึ่งร้อยสาม เดี๋ยวไปดู ค่าพลัง ต่อไปมีแจกห้าตัวหนึ่งในนั้นมี มีตัวที่ผมเล่นอยู่แล้วสองตัวสิมีเชสนี่ ประตูแล้วก็ เปโดและปีก ปีก ปีกลาซิโอ ดูดูสแตท ไม่รู้ว่าจะอัพเล่นได้หรือเปล่า เป็นหน้าเป้าเลย ถ้ามาสัก ร้อยห้าร้อยหกนี่จะ สวยเลยนะครับ นี่นะ พลังงานสี่ สี่ดาวครึ่ง สกิลห้า แล้วก็ฝีเท้าร้อยยิงร้อย ส่งบอลแปดสิบหกเลี้ยงบอลเก้าสิบเก้า เอ่อ สภาพร่างกายเก้าสิบห้านะ สกิลเยอะนะ เรนโบว์ ฟรีคิกเหนือชั้นยิงประตูมงสายก้อย ตาบุกสูงนะ เอ่อตั้งรับต่ำ มีค่าพลังต่างๆ ติดไว้เป็นอะไรอะไรก็ว่ากันไปนะครับ อาร์ ไน นะ ซี อาร์ เซเว่น